สำหรับวิดีโอหัวข้อนี้นะครับคือมีคนถามผมว่าการลงทุนประเภทไหนเนี่ยคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดนะครับในความเห็นผม อันนี้ผมกำลังเข้าใจว่าผู้ถามเนี่ยคือถามถึงว่าสินทรัพย์ลงทุนประเภทไหนเนี่ยคือสินทรัพย์ลงทุนประเภทที่เสี่ยงที่สุดนะก็วันนี้เดี๋ยวผมมาตอบคำถามนี้เนี่ยจากมุมมองของผมให้ฟังนะครับ เสี่ยงสุดอันดับสามนะครับในความเห็นผมก็คือพวก forex หรือว่าพวกที่เป็น อะไรอะพวกที่มันเป็นสัญญาที่อิงมูลค่าอิงตาม อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดอันหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันคาดเดาได้ยากมากนะครับในระยะยาวๆเนี่ยผมว่ามันยังคาดเดาได้พอสมควรนะไอ้เงินบาทจะแข็งค่าอ่อนค่าในระยะยาวๆยาวๆหลายๆปีเนี่ยมันพอจะเดาได้นะครับมันมีทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์อะไรที่มันพอจะคาดการณ์ได้อยู่แต่ถ้ามันเป็นระยะสั้นๆเนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่เดายากมากสมมติอาทิตย์หน้าสองอาทิตย์หน้าเดือนหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหมันมันไม่รู้มันจะเดาจากอะไรเพราะปัจจัยที่มันจะมีผลต่อสกุลเงินเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับนั่นคือประเด็นแรกนะเดายากก่อนแล้วนะแล้วสองนะครับ ยากไม่พอนะเราต้องเดา สกุลเงินเนี่ยมากกว่าหนึ่งอันพร้อมกันนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติไอ้พวกเวลาซื้อขาย forex เนี่ย เราจะต้องคาดการณ์ทิศทางว่าเงินบาท อ่อนค่าหรือแข็งค่าเนี่ยเราไม่ใช่ดูแค่เงินบาทอย่างเดียวนะครับเราต้องดูอ้างอิงกับสกุลเงินอื่นด้วยเพราะว่าเวลาซื้อขายเนี่ยมันจะเป็นบาทต่อยูโรหรือบาทต่อดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเราเก็งทิศทางถูกต้องแล้วว่าบาทเนี่ยมันจะอ่อนค่าลงนะครับแล้วเราก็ ซื้อไปในทิศทางที่ถ้าเกิดว่าบาทอ่อนค่าลงเนี่ยเราจะกำไรถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบาทอาจจะอ่อนค่าลงกับหลายๆสกุลเงินโดยภาพรวมแต่ปรากฏว่าไอ้สกุลเงินที่เราเลือกสมมติเราเลือกบาทกับจีนอย่างเงี้ยปรากฏว่าไอ้จีนมันอ่อนค่ามากกว่าปุ๊บเนี่ยแปลว่าโดยเปรียบเทียบนะครับบาทอ่อนค่านิดเดียวจีนอ่อนค่าเยอะเนี่ยแปลว่าบาทต่อจีนเนี่ยเหมือนบาทมันแข็งค่ามากขึ้นนึกออกไหมมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้และเราก็อาจจะขาดทุนได้ทั้งทั้งที่เราเดาทิศทางของเงินบาทเนี่ยถูกทางแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือเราไม่ใช่เดาแค่เงินบาทอย่างเดียวไงเราต้องบาทต่ออะไรด้วยนึกออกไหมมันก็ไอ้ forex เนี่ยมันจะอย่างนี้ตลอด ยู เอส ดี ต่อ Euro ยู เอส ดี ต่อ Australian dollar อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย ในความเห็นผมอันนี้ก็เลยมาเป็นอันดับสามครับ การลงทุนที่เสี่ยงเป็นอันดับสองนะครับสำหรับผมก็คือพวกออปชันหรือว่าพวกที่เป็นฟิวเจอร์นะครับเพราะว่าสัญญาพวกที่เป็นสัญญาออปชันกับฟิวเจอร์เนี่ยมันจะมีความยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่ไม่เหมือนกับพวก forex อะไรพวกนี้คือตรงที่มันมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกหุ้นหรือว่า forex อะไรพวกนี้เวลาที่ซื้อไปแล้วเนี่ย มันระยะเวลามันไม่จำกัดคือแปลว่าเราถือสัญญานั้นไปได้นานไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยไอตัว forex หรือว่า future เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอายุจำกัดและอายุจำกัด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือหลักเดือน แปลว่านะครับแปลว่าเราต้องเดาทิศทางของหุ้นเนี่ย ไม่ใช่แค่เดาให้ถูกอย่างเดียวนะ เราต้องเดาให้ถูกภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วย หมายถึงว่า เช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าผมซื้อสัญญา future อะไรสักอย่างหนึ่งมาเดาว่าทิศทางหุ้นหรือทิศทางเซ็ตห้าสิบอะไรเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นอย่างนี้นะสมมติว่าผมเดาว่ามันเป็นขาขึ้น แล้วผมก็เดาถูกด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วมันขึ้นจริง แต่ปรากฏว่า future ของผมอาจจะมีอายุแค่เดือน สอง เดือน ปรากฏว่าไอ้เดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยดันตลาดตกด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้เนี่ยผมอาจจะขาดทุนเละนะครับทั้งที่จริง ๆ แล้วพอพอเวลาผ่านไปปรากฏมันขึ้นจริงก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ไม่สำคัญไงเพราะว่า contract ของเรามันมีอายุแค่หลักเดือนไม่กี่เดือนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าเพิ่มความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มความยากในการลงทุนเนี่ยหนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันมันคล้ายๆกับอารมณ์แบบ อารมณ์กว่าแทงบอลเลยอะครับคือมันไม่ใช่แทงบอลว่าใครชนะหรือแพ้หรือเสมอนะครับมันต้องเดาแต้มด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันอารมณ์มันประมาณนั้นเลยคือมันทำให้มันยากขึ้นไปอีก มันก็เลยมาเป็นอันดับสองสำหรับผมครับ option กับ future สำหรับสินทรัพย์การลงทุนอันดับหนึ่งนะครับที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในความคิดเห็นของผมเลยก็คือ การลงทุนในหวยครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ เพราะว่าโอกาสถูกเนี่ยมันแค่หนึ่งในร้อยไง คือเลขสองตัวนึกออกไหม เป็นได้ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าแต่เราต้องเดาหนึ่งในนั้น และที่หนักกว่านั้นก็คือว่า ไอ้เลขที่เราเดาเนี่ยมัน pure chance คือหมายถึงว่ามันมันเป็นการสุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่มันไม่มีเหตุผลประกอบใดๆนะครับ อย่างน้อยๆ forex หรือว่า future option เนี่ยมันยังอ้างอิงสินทรัพย์ที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินหรือหุ้นหรือ index หรืออะไรเนี่ยมันยังพอมีเค้ายังมีเหตุและผลมันยังพอจะเดาได้บ้างนะแต่อันนี้เนี่ยมันคือไม่สามารถเดาอะไรได้เลย แล้วก็โอกาสถูกน้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดแล้วนะครับ ก็อันนี้พูดเผื่อไว้เฉยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่ามันคงไม่มีใครลงทุนในหวยแน่นอนโอเคไหมเข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็คงจะซื้อเล่นๆขำๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ผมอยากจะสรุปนิดนึงก็คือ ไอ้การลงทุน สาม ประเภทนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ เสี่ยงมากนะครับ และเป็นอะไรที่สำหรับผมแล้วเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเก็บในชีวิตของเราเนี่ยไปเสี่ยงกับอะไรพวกนี้เลยนะครับ มันเป็นความเสี่ยงที่ ที่มีโอกาสสูญเสียเงินสูง และก็ผมก็คิดว่ามันไม่ได้สอดคล้องหรือมันไม่ได้คุ้มกันกับกำไรที่เรา น่าจะได้เลยนะครับ ในระยะยาวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ลงทุนในอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาก็ได้กำไรเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นการพึ่งพาอาศัยโชคซะมากกว่าการที่เราจะมีฝีมือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราจะลงทุนเล่นๆขำๆลองดูจะได้รู้ว่ามันคืออะไรจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้โอเคนะครับไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดจะลองเนี่ยอย่าใช้เงินเยอะมากนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไม่ลองได้ไปเลยตั้งตั้งแต่แรกเนี่ยจะดีมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็วิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าวิดีโอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ต่อไปด้วยนะครับ ก็ยังไงติดตามวิดีโอต่อๆไปของเราได้บน YouTube หรือว่า Facebook Smart Stock Investment นะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ